ตาพั
ทิศหนึ่งมาเรียงวะ
งยา
เนี่ยรู้สึกว่าทิศหนึ่งมาเรียงวะ
ก่อนเขาเอิ้นขวัญ
เบิ่งคอมเมนต์เบิ่ง
น้องยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาว
เหล้าขาว
เยอะๆ
ยืนเมา
ในใจแม่นเขา
บัวยืนหนึ่ง
น้องได้ยืนเมาเบิ่งเขา
คือว่า คือว่า
กอดอาย
มั่วสิบ่เรียนบ่
สวัสดีครับสวัสดี
แขนกินดอง
FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ได้ยืนให้ห้อง
FC น้องหญิงครับวันนี้
น้ำตา
ตัวที่
พั
อยู่
งยา
ศรีสะเกษครับ
ว ก่อนเขาเอิ้นขวัญน้องยืนให้กัน
กลับจากอุดรมาครับ
กอดขวดเหล้าขา
มาแรงงานอยู่อำเภอสุวรรณภูมิครับ
ว ยืนหนึ่งในใจ
เดินทางมา 400 กิโลครับ
แม่นเขา น้องได้ยืนเมาเบิ่งเขา
ใส่ถ้าพอใส่รอบีก็จะเข้าบ้านดี
กอดอา
เข้ามุม
ป้าคือเจ้าคอมเมนต์ให้ว่า
ตัวไหน
24
จับพันของ
ยืนหนึ่งแม่นเขา
ไหน จับพัน
300แต่ว่าคนแชร์ 100กว่า
ยืนเมา ก็คงแม่นน้อง
มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ
เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพังยาว
ม่วน
ก่อนเขาเอิ้นขวัญ
อุ้ย เสียงผู้นี้ตัวนี้
น้องยืนให้กัน
เสียงเมียมันเลย
กอดขวดเหล้าขาว
เสียงดีอยู่เด้นี่
ยืนหนึ่งในใจ
โอ้ยมาธรรมดาละ
แม่นเขา
อย่าประมาทเด้นี่
ไว้เห็นไปซื้อกีตาร์แล้ว
น้องได้ยืนเมาเบิ่งเขากอดอา
ให้แม่หน่อยร้องเพลงนึง ร้องคนละเพลง
ย
เดี๋ยวเลย
ไอ้บอเป็นเขา
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง
เบอร์มันตัว
เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้อง น้ำตาพังยาว
โอ้ยควายเด้อจังหวะ
ก่อน
กับเจียม
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันคักโพดอายก็ได้
สวัสดีครับมา
หักนี่น้องตอนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้อ
เดี๋ยวจังหน่อยไปซื้อกีตาร์
บัดนี้คิดนำอายอำลำอำ
จังหน่อยไปซื้อกีตาร์ก่อน
ซื้อแป๊บเดียวกีตาร์
ลำ ว่าอายสิแม่นลูกเคย
แม่
ไอ้เขา
เสียสิไปถอยกีตาร์วะ
เอากีตาร์ตัวละ 1,000 กว่าบาทเอ๊ะกีตาร์โปร่ง
ตั้งสายให้เลย
เอาพันก็ไปซื้อที่หลังนั่นก็ให้หรอ
เท่านั้นล่ะ
พ่อจะไปซื้อกับไผ
จังหน่อยเขาเปิดร้านก่อน
ยืนหนึ่งแม่นเขา
ทำไมเขาเปิดหรอบอกที่เขาเรียวยังไม่เสือ
ฮะจะไปนำ
ซื้อกีตาร์โปร่ง
ไปเบิ่งกีตาร์
เอาไว้ดีดเล่น
ประมาณน้ำยังนี่
เอาไปตีไปเลยคันยาวๆ ตีขึ้นหางเลย
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพังยาว
กินได้อยู่บ่แม่นมาม่าย่ำย่ำ เขาไปกินมาม่าเดี๋ยวย่ำย่ำกินได้อยู่
ก่อนเขา
แม่พุ่นตี อายละปิดผักกังยัง หนีโอ้ย ทิมน้องสา
เบิ่งสาวคนใดก็บอกว่า
ย
เสียงใหม่หน่อยกว่าดิ
บ่แม่น
ฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยจ้าเด้อตอนนี้กำลังเข้าห้องอัดผลงานเพลงเอิ้นหานางเอกหน่อยจ้า
ครับ คุณเดียว
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันคักโพด
ดีดแล้วลงช่องบอกก็ได้เด้เนี่ย
ฮะ
อายก็ได้
ถ้าบ่มีคอนเทนต์บ่มีคลิปหยังถ่ายเฮา
ฮักน้อยๆตอนสั่นเบิดใจสิอวยคืนจังใด
ดีดกีตาร์ร้องเพลงก็ได้
ดีได้เดี๋ยวไปซื้อกีตาร์อยู่
ละน้อบัดนี้คิดนำอ้ายอำลำอำลำ
โด โดมาลองก่อนสักเพลงหนึ่ง
ว่าอ้ายสิแม่น
เดี๋ยวไปลองเพลงไป
ให้แม
เสียกิน่มาม่าไป
บ่ดี อ้ายละปิดผักกั้งอย่างนี้โอ้
โอ้ กินหยังก็กินน้ำเว้ย
ย
เอ้ากินมันเบิดซะ
ทิมน้องสา
นั่งกินหยังเนี่ย มาขวากินเลย
ย ฝากผลงาน
ตัวนี้ตัวที่ดีดเมื่อวานนี่เด้เนาะ ดีดอยู่ในห้องอัด
อันอยู่ในของอัน
ตัวที่ซ้อม
อ๋อ
พ่อใหญ่จูคือนั่นเอาอันนั้นมาให้ใช่ปะ
บ่แม่นงาน
บ่ พ่อ
แต่เพื่ออาบน้ำคนหมู
อืม ว่าอาจารย์บิ๊กร้องเพลงครับเป็นยังไง
เอามึง
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้ม
มีไหมอ่ะคือมึงเสียบ พวงแก้ม
สาดสายตา
สาดสายตามองแน
มองแนม
โดยังหวานเด้อโด
แนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี
โดยังหวานเด้อโด
่ อยู่ใส่เด้นอ คือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจ
หวานโด
อยากเห็นหน้าพี่ฮอด
อยากเห็น หน้าพี่
อยากเห็นหน้าพี่ พอเป็นที่
เลิกกันละเอาไปถิ่ม
อายไป
ไปถิ่มไป
ใส่
เดี๋ยวไปถิ่ม
มาฝึกนี่ มาพอได้
โอ้ยฮ้อน
ไป เอา
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสาด
อันนี้คือว่าท่านได้อันแต่งเลยแต่งเสียงแต่งหยัง
สายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็น
สายตา มองแนม ก็บ่เห็น พี่
อยู่ใส่เด้นอ
อยู่ไสแน่นอคือบ่มาพอ
บ่แม่นดอกมัน
บ่ได้เนื้อ
อยากเห็นหน้าพี่
อ๋อ
ก่อนบุญปีนี้
มันมีอันนั้นอยู่แม่
หายไป อยู่ใส
ที่นี่ลองคู่กันเลยเด้
มันมีคาราโอเกะอยู่คาราโอเกะในแต่ของมันนะ ลองอยู่บ่ สาดส่งสายตาจนแขนขาลาลอย หอดบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วเนาะ
ฮอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละเนาะ
มีไอ้
บ่เคยนั่งท่าน้องผ่านมา
ไม่สาย ลองไหม
ไม่สายมีอยู่เด้
อายส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอ
มันเทิงบ่มันสั่น
ยืนรออายบ่เห็น
ไม่สายมันสั่น
เมื่อสาดกระเซ็นใจเป็นอีวอเดียวหัวใจออกหวนคือทุกตอนที่ผ่านไปลด สำนักเอกน้อย
อิหยังล่ะเฮ็ดอิหยังกันนั่น
เอาคนละไม้เลย
เอาไม่ได้
เอามือใดนี่
อันจิปล่อยเพลงนี่ล่ะ
แจ้งสีเสียง
ให้แม่หน่อยไม้หนึ่ง
วิ่ง
อี
อืม ปรับเสียงให้เรียบร้อยมั้ย เอาเทสเทส
เอาลองเสกเสียงเบิ่ง
โอ้ยหายากเด้คลิปนี้
เสกเศร้าเบิ่ง
แม่หน่อยจำไม่มาแล้ว
มาสุดที่
หัวลอยเอา
มาพอได้ไง
โยเฮ้อเฮ้อ
ลูกสาวเจ้าเจ๊ สวัสดีครับ มันออกตุ้มๆจังสิวะพ่อ
ตัวนี้มันดังบ่ดีคือตัวเก่ายังวะ
แซกมันบ่ใคร
อืม
เขาปรับสุดหรอบ่
ปรับใหม่เนี่ยลองปรับเบิ่ง
แซกไหม
โยเฮเออ น้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสอดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บอกเห็น
สดจากหนองตู
ที
โอ้ยเอาสุดมาสุดมา
อยู่ใส่เน่เนาะ
ใส่สุดแดงๆมาหัน
ได้ล่ะเปิดใจให้คาราโอเกะ
มันบ่มี
มันมีที่รู้จะไปอัด
เสียงจะตาใส่สุดครับ
ในเครื่องน่ะ
เครื่องไหนเครื่องพ่อเอก
เครื่องหนู
พอลุง
อันนั้น
ลำมวนปานนี้พี่หนาจ้างหนังเนาะ
แต่ไม่ส่งเขาไม่ต้องเอาของพ่อส่งเขา
ยาวโย
เอาครับ
พ่อเอาเครื่องแดงพอไหมเนี่ย
อย่าลืมครับ
เฮ้อ
ถ้าฟังของ
เครื่องแดงพอไหม
เอาเครื่อง เดี๋ยวถ้าฟังวันที่ 18 ครับ
เอาคือมวน
18
เอาคือมวนแท้
ครับมองเห็นภาพ
แสดงว่าแม่ร้อง
3 โมงเช้า 9 นาฬิกาครับ วันที่ 18 ครับ มื้ออื่นถ่าย MV ครับ
นางลานางลาลืมอาย
นางลา
ตัวนี้เป็น
ลืมอาย
เอาให้เบิ่งฟังเพราะเป็น
โย
ไตเติ้ลไปก่อนครับ
เย่เออ
วันที่ 18 กดไลค์กดแชร์ครับ ช่วยกันปั่นวิวครับ
นางลานางลาลืมอาย
บ่หวังไงเด้อลาลืมง่ายป่าบ่พา
หัวเป็ด
หัว
หัวเป็ดหัวเป็ด
ให้นางลานางลาลืมอาย
ไอ้คอนเทนต์
นางลานางลาลืมอายคันบ่หวังไล่เด้อลาลืมง่ายป่าบ่พา
หัวเป็ด
ตัวนี้เป็น
เครื่องไหน
ที่บันทึกมาจาก
นางลาลืมอาย
อัดเมื่อวานนี่ครับ
นางลาลืมอาย
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
เด้อลาลืมง่ายป่าบ่พา
สวัสดีครับ
หัว
เป็ดหัวเป็ดให้นางลานางลาลืมอาย